สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir นะครับ วันนี้ คุยเล่นเรื่อง ค่า superheat นะครับ ค่า superheat แต่ก่อนช่างบอยก็ไม่รู้นะครับว่าค่า superheat คืออะไรนะครับ เพราะว่าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แต่ก่อนไม่รู้เลยทำแอร์ทำไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้จักค่าอะไร พอแอร์ทำงานได้หน้าเครื่องเย็นก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้พอมันเกิดปัญหาเนี่ยเราก็ต้อง รู้จักแรงดันรู้จักกระแส ก็ยังไม่พอนะครับ มันก็มีคำว่าค่า superheat เข้ามาอีกก็เลย เอ๊ค่า superheat มันคืออะไรกันเนี่ยนะครับ ก็เลยไป ลองไปหาข้อมูล บางคนก็ บอกว่าอันนี้แหละคือค่า superheat นะครับ ที่มันเป็นไอปล่อยเป็นไอ บางทีเราเห็นว่ามันเป็นไอแต่ว่าเขาเรียกค่า superheat แต่ว่ามันก็ต่อยอดไม่ได้นะครับมันตอบไม่ได้ มันตอบไม่ได้ว่า มันเป็นยังไงล่ะ เราเห็นอยู่มันเป็นไอเป็นอะไร เรารู้อยู่มันเป็น superheat แต่เราก็ ต่อยอดไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ superheat ที่ว่ามันเป็นไอเขาทำให้ดูใช่ไหมครับ ก็คือไอมันก็เป็นไอร้อนยิ่งยวด เขาก็เรียกค่า superheat กันใช่ไหมครับ ก็เลยมา หาข้อมูลนะครับว่าค่า superheat คืออะไร สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คราวนี้ มันก็จะมีค่าอิ่มตัวใช่ไหมครับ ค่าอิ่มตัวจาก น้ำยา ค่าอิ่มตัวเพื่อนช่างก็เคย เลื่อนหาเคยเลื่อนเล่นนะครับ จากโปรแกรมของ Danfoss นะครับ ที่ว่าเป็นสีแดงๆนะครับ เราก็เลื่อนเราก็เล่นกัน แล้วเราก็จะเจอค่าอิ่มตัวใช่ไหมครับ เราเลื่อนเราก็ดูเราก็รู้ใช่ไหมครับว่า ถ้าเกิดค่าอิ่มตัวที่อุณหภูมินี้แรงดันจะเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าคราวนี้ค่าอิ่มตัวตรงเนี้ย คือสามารถเปลี่ยนเป็นไอก็ได้ เปลี่ยนเป็น ของเหลวก็ได้ ถ้าน้ำยาแอร์เนาะ ค่าอิ่มตัวในโปรแกรม Danfoss นะครับ ค่าเดียวกันก็เปลี่ยนได้2แบบเลย เปลี่ยนได้ทั้งเป็นไอแล้วก็เปลี่ยนได้ทั้งเป็น ของเหลว ช่างบอยก็งงนะครับ งง ว่าค่าเดียวกันทำไมมันถึงเปลี่ยนได้2แบบใช่ไหมครับ มันมีอยู่ค่าเดียวเปลี่ยนขึ้นได้ไง เปลี่ยนลงได้ไง ก็เลยไปหาข้อมูลอีก ค่า2แบบเนี่ยมันจะเหมือนโปรแกรมที่ FL2 นะครับ FL2 ที่เขียนไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้า Danfoss เดี๋ยวช่างบอยจะขยายดูก่อน ถ้า Danfoss จุดจุดหนึ่งก็คือจะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงได้ใช่ไหมครับ จุดเจ้าพวกนี้นะครับ จุด นี่จุดอันนี้คือจุดเรียกค่าอิ่มตัวนะครับมันจะเป็นตาราง superheat แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกโปรแกรม Danfoss มันจะมีจุดเดียวใช่ไหมครับ จุดตรงกลาง ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ค่าเดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันแยกมา2อันใช่ไหมครับ2อันก็คือ มันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือสมมุติอยู่ที่32ค่า Danfoss อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับสวัสดีทุกคนนะครับ ค่า Danfoss อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็คือ ยังไงดี สมมุติ ที่อุณหภูมิ35องศา แรงดันน้ำยาของ R32 จะอยู่ที่250ถ้าเกิดเราเลื่อนดูโปรแกรม Danfoss ใช่ไหมครับเราจะเห็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็เป็นตำแหน่งตรงนี้นะ คราวนี้ถ้าเกิดโปรแกรมนี้ที่ช่างบอยเขียนมันเป็นแอป Air Tooth Service นะครับเป็นแอป Air Tooth ของช่าง จุดตรงนี้มันจะแยกออกมา2อัน แล้วก็จะมีค่า x อยู่ตรงกลางนะครับก็คือไอ้2จุดนี้เป็นค่าเดียวกัน ครับคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากทำให้มันเป็น superheat ใช่ไหมครับเราก็ให้ความร้อนมัน นะครับให้ความร้อนมาเยอะ มันก็จะถึงจุดอิ่มตัวก็คือช่วงนี้มันจะผสมระหว่างน้ำกับไอนะครับ พอถึงจุดอิ่มตัวเนี้ย พอเลยจากค่าจุดอิ่มตัวตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นค่า superheat นะครับก็คือไม่มีน้ำเลย มีแต่ไอเขาก็เลยเรียกว่าค่า superheat ถามว่า แล้วค่า superheat ต้องเท่าไหร่ ใช่ไหมครับหลายๆคนก็ต้องถามว่าแล้วค่า superheat เท่าไหร่ เราก็ รู้เองได้นะครับว่า เราอยากให้ superheat เป็นเท่าไหร่เราอยากให้เป็นไอเท่าไหร่ก่อนเข้าคอม เพราะว่ามันเป็นส่วนต่างของอุณหภูมิใช่ไหมครับถ้าเกิดเราบอกว่า เราอยากให้เป็นไอ โดยที่เลยจากจุดอิ่มตัวมาแค่2องศา มันก็จะเป็นค่า superheat 2นะครับก็คือเลย จากที่ว่าเป็นไอด้วยเป็นของผสมด้วยเนี่ย ให้มันเป็นไอแบบ 100% เลย ก็คือมีอุณหภูมิ2องศาก็คือ2เคลวินนะครับเคลวินมันก็เป็นหน่วย อุณหภูมิใช่ไหมครับเคลวินเป็นหน่วยอุณหภูมิ ก็เท่ากับหน่วยองศาเซลเซียสเท่ากับองศาหน่วยฟาเรนไฮต์นะครับเคลวินหน่วย K ค่า superheat คราวนี้ ในจุดเดียวกันอ่ะเราอยากทำให้มันเป็น subcool ใช่ไหมครับ เราก็ให้ความเย็นมัน พอให้ความเย็นมันก็จะลดนะครับลดลงลดลงลดลง พอถึงจุดอิ่มตัวปุ๊บ พอถึงจุดอิ่มตัวปุ๊บ พอเลยจุดอิ่มตัวไปมันจะกลายเป็นน้ำเป็น subcool นะครับ มันจะเป็นน้ำ 100% เลยคือไม่มีของผสมนะครับ ถ้าเลยจุดอิ่มตัวไปมันจะไม่มีของผสม มันจะเรียกน้ำก็เรียกน้ำไปเลย 100% ถ้าส่วนเลยมาทางไอก็เป็นไอเลยก็เป็นไอ 100% เลยแค่นี้นะครับส่วนการดีไซน์ก็อยู่ที่แต่ละแบรนด์แต่ที่ อยู่ที่แต่ละแบรนด์แต่ที่อะไรจะผลิตนะครับเพราะว่าบางแบรนด์ก็ดีไซน์ไว้ว่าให้ค่า superheat สัก 5% ก่อนเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็คือให้เป็นไออุณหภูมิต่างจากจุดอิ่มตัว5องศาก่อนเข้าคอมเพรสเซอร์ ค่า superheat ก็จะกลายเป็นแบบ 5K ประมาณนี้ ถ้ามันเหลือ 2K ล่ะ ถ้าเหลือ 2K 2 เคลวินใช่ไหมครับก็คือมันใกล้ใกล้จุดอิ่มตัวใกล้เป็นของผสมแหละ ถ้าเป็นศูนย์เลยศูนย์ก็คือมันก้ำกึ่งนะครับมันจะเป็น superheat หรือเป็นของ mix แค่นี้นะครับ ค่า superheat ที่ช่างบอยเข้าใจนะครับ ส่วน เพื่อนช่างหลายๆคนถามนะครับถามว่าเอ๊แบรนด์นั้นอะแบรนด์ดังๆแบรนด์ Emerson แบรนด์ Danfoss แบรนด์อะไรเขาจับค่า superheat แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็จะเข้าใจว่าเขาจับตรงนี้เขาจับทำไมเขาไปจับตำแหน่งนี้เขาจับทำไมนะครับเราคิดเองได้เรารู้ได้ บางคนจับตำแหน่งที่ไม่เท่ากันเพราะว่าการดีไซน์หรือว่าความต้องการของแต่ละแบรนด์มันไม่เหมือนกัน เขาก็เลยจับไม่เหมือนกันไม่ใช่เขาจับตรงนู้นจับตรงนี้ค่า superheat แบรนด์นี้ต้องไปจับตรงนู้นค่า superheat แบรนด์นี้จับตรงนี้ถ้าเกิดเรารู้ตรงนี้แล้วเรา ก็รู้นะครับเรารู้ว่าเขาจับแบบนี้เพื่ออะไร เขาจับ ทางปลายท่อก่อนเข้าคอมทำไมนะครับแบบนี้นะครับ โอ้ <laughs> น่าจะง่ายนะครับง่ายแต่ก่อนก็ตีความหมายนะครับตีอย่างจุดเดือดใช่ไหมครับ จุดเดือดความหมายมันคือแบบ เหมือนแบบมันต้องร้อนร้อนก่อนที่ว่ามันจะเดือด ช่างบอยก็เปลี่ยนความหมายมันครับเปลี่ยนจากจุดเดือดกลาย เป็นจุดเปลี่ยนสถานะไป จุดอิ่มตัวก็กลายเป็นแบบจุดใกล้เปลี่ยนสถานะไป เพราะว่าถ้ามันเลยจุดเดือดเลยจุดเดือด มันก็คือจุดที่ว่ามันจะพร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะได้นะครับ เพราะว่าจุดเดือดเนี่ย ช่างบอยความเข้าใจของช่างบอยก็คือมันต้องแบบพุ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 บ <laughs> มันต้องเดือดแบบเป็นน้ำเป็นน้ำแบบนี้ช่างบอยก็เลยเปลี่ยนจุดเดือดของแอร์เนี่ยของน้ำยาแอร์เราเนี่ยเราก็ให้เปลี่ยนเป็นจุดเปลี่ยนสถานะไป จุดเดือดกับจุดอิ่มตัวเนี่ยอยู่อันเดียวกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ จุดเดือดกับจุดอิ่มตัวอยู่ที่เดียวกันเลย ครับ พอเลยไปก็จะเปลี่ยนสถานะ พอให้ความเย็นปุ๊บมันก็จะลดลงใครใช้ก็ลองเล่นดูนะครับส่วนคราวนี้ หลายๆคนบอกว่า แล้วถ้า ถ้าเกิด เติมหน้าร้อนแล้วพอหน้าหนาวเนี่ยแรงดันมันจะลดเท่าไหร่ หรือว่าเราเติมน้ำยาหน้าหนาวเนี่ย หน้าร้อนมันจะลดเท่าไหร่มันก็มีเขียนบอกอยู่นะครับมันเป็น ค่าอะไรนะค่าสัมประสิทธิ์ของค่า R ของค่า น้ำยาแต่ละเบอร์นะครับเดี๋ยวช่างบอยจะลองกดให้ดูนะครับ สมมติ R32 low pressure ช่างบอยตั้งไว้150นะครับมาตรฐานเลยC temp 25โอเค แล้วก็ high pressure 400 450 ครับ อุณหภูมิ 25ช่างบอยตั้งไว้ตามนี้นะครับ low 150 อุณหภูมิ 32 แล้วก็ high 400 นะครับ อุณหภูมิ25 นะครับ อุณหภูมิ 25 คราวนี้ช่างบอยอยากรู้ว่าค่านี้ ถ้าในหน้าร้อนน่ะที่มันร้อนจัดๆแบบร้อนมากๆเลยอุณหภูมิ 40 องศา ช่างบอยอยากรู้ว่าการทำงานของมันจะเป็นเท่าไหร่ ช่างบอยก็จะมากดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้กด ครับกดตรงนี้ ช่างบอยจะเพิ่มเป็น 40 40 โอเค แล้วกดชดเชยอุณหภูมิเข้าไปนะครับ ชึบนี่ มันจะได้แบบนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิ 40 องศา น้ำยาด้านไฮก็ควรเป็น 473 ค่าโลก็ควรเป็น 157 แต่ถามว่ามันจะเป็น 157 ไหมมันไม่เป็นนะครับเพราะว่าน้ำยาแอร์เรามันเป็นวัฏจักร มันเป็น stage ถ้าเกิดด้าน high สูงด้าน low มันก็สูงตาม คราวนี้ในความเป็นจริงอะ low มันจะไม่ได้ 157 low มันอาจจะขึ้นไป 160 160 กว่า เพราะว่าแรงดันด้าน high มันมีส่วนร่วมด้วย <sighs> โอเคครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนไม่ได้คุยกับใครเลยไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะครับ สวัสดีหลายๆคนที่เข้ามานะครับ ก็ เพิ่งศึกษานะครับ ศึกษาแล้วก็เขียนแอปด้วยพอเขียนแอปด้วย แล้วก็ได้พวก pH chart พวก entropy อะไรพวกเนี้ย พอศึกษามันก็รู้เยอะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้ใช้นะครับช่างบอยก็ไม่ได้ใช้ พอรู้ เพราะว่าพวกนี้มันใช้แบบออกแบบนะครับ พวก วิศวกรออกแบบทำ ดีไซน์ เราเป็นช่างเราโอ้ไม่ได้ใช้เลย ถ้าเกิดใครถามมาแบบเยอะๆไม่รู้ว่าลืมหมดแล้วนะครับ <laughs> รู้แค่ ง่ายๆพอเราทำงานได้ก็พอ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีช่างหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวช่างบอยจะพักผ่อนแล้วนะครับ วันนี้อยู่สัตหีบนะครับ มาติดแอร์ ครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ประมาณ 70 กว่าเครื่องกับแอร์ สี่ทิศทางด้วยอะไรด้วย ครับ สวัสดีนะครับ ใครว่างก็มาเล่นด้วยกันนะครับ อยู่สัตหีบ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้อาจจะมาคุยเรื่องแอร์หน้าหนาวนะลูกค้าชอบ โทรมาว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็น <laughs> หน้าหนาวคือกด25กลัวเปลืองไฟประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ
น่ารักมาก <laughs> เธอ